สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือท็อปหรือบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน บอร์ดไทยออยล์มีมติอนุมัติการเพิ่มงบประมาณสำหรับโครงการพลังงานสะอาดหรือ Clean Fuel Project CFP ด้วยวงเงินเพิ่มประมาณ 63,028 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยระหว่างการก่อสร้างประมาณ 17,922 ล้านบาทโดยเตรียมจัดการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปี 2568นายบัณฑิตธรรมประจำจิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารของไทยออยล์เปิดเผยว่าการเพิ่มงบประมาณนี้จะใช้เพื่อการก่อสร้างการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าที่ปรึกษาเพื่อให้โครงการ CFP เสร็จสมบูรณ์และดำเนินการผลิตเชิงพาณิชย์ตามเป้าหมายโดยเน้นสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับผู้ถือหุ้นและบริษัท การประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นจะจัดขึ้นเพื่อขออนุมัติอย่างเป็นทางการในการดำเนินการดังกล่าวโครงการนี้จะช่วยเพิ่มกำลังการกลั่นน้ำมันดิบของไทยออยล์เป็น 400,000 บาร์เรลต่อวันพร้อมทั้งผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงขึ้นและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันโครงการ CFP ได้ดำเนินการไปแล้วกว่า 90% และเมื่อเสร็จสมบูรณ์จะเป็นตัวขับเคลื่อนการเติบโตเชิงกลยุทธ์ระยะยาวของไทยออยล์โดยเฉพาะในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานทำให้บริษัทสามารถแข่งขันได้ในระดับภูมิภาคและสร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืน นายบัณฑิตยังกล่าวเพิ่มเติมว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างงานในซัพพลายเชนและธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นบริษัทรับเหมาก่อสร้างซึ่งจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวมในระดับหนึ่ง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ